สวัสดีครับพี่ๆน้องๆที่อยู่ในเพจเมธาเจ็ดสีนะครับรวมถึงทางท่านสมาชิกมวยหูเมธาสำหรับวันนี้ผมมวยหูเมธาขอสวัสดีทุกท่านครับ เจอกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์มวยตู้และการวิเคราะห์การวิจารณ์เกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศนะครับ ซึ่งในด้านของวันนี้นะครับเรามาเจอกันกับยามบ่าย วันนี้ก็ตรงกับวันพุธนะครับที่ 6 พฤศจิกายนนะครับในด้านของวันนี้นะครับมีมวยดีๆชกกันที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับเป็นศึกมวยไทยพลังใหม่ คู่มวยถือว่าจัดได้น่าดูคู่ขี้สูสีนะครับรวมถึงด้านของฟุตบอลนะครับต่างประเทศค่ำคืนนี้นะครับก็จะเป็นในด้านของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับค่ำคืนนี้มีไม่ต่ำกว่า 8 คู่นะครับไฮไลท์ก็จะเป็นการเจอกันครับระหว่างทางงูใหญ่อินเตอร์มิลานจะเปิดสนามจูเซปเป้เมอัซซารับมือครับกับทางปืนใหญ่อาร์เซนอลยอดทีมแกร่งประเทศอังกฤษนะครับซึ่งผมเมธาวันนี้จะมาวิเคราะห์มาวิจารณ์ 2 ช่วงด้วยกันนะครับช่วงแรกวิเคราะห์วิจารณ์มวยหน้าเล่นมวยหน้ารองศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับช่วงที่ 2 วิเคราะห์วิจารณ์นะครับฟุตบอลต่างประเทศค่ำคืนนี้คัดให้เน้นๆ 7 คู่เหมือนเดิมในเรื่องของฟุตบอลนะครับพี่ๆน้องๆมาเข้ามาแล้วท่านสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมจัดรายการกับผมได้นะครับโดยการกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้เพจเมธาเจ็ดสีแห่งนี้ด้วยนะครับช่องทางการติดตามผมเมธาสามารถติดตามได้ 4 ช่องทางด้วยกันนะครับช่องทางที่ 1 เป็น Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่ 2 เป็นเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่ 3 เป็น YouTube เมธาเจ็ดสีและช่องทางที่ 4 เป็น Instagram เมธาเจ็ดสี 4 ช่องทางสำหรับการติดตามนะครับทุกแพลตฟอร์มการวิเคราะห์การวิจารณ์ครับทั้งมวยและฟุตบอลนะครับผมเมธาต้องขอบคุณทางกลุ่มกีฬามวยพักยก 168 นะครับสนอกสนใจนะครับรับข้อมูลข่าวสารมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองประจำวัน รวมถึงในด้านของข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศ และมีลายเสียงมวยให้ฟังฟรีๆหลังจากสมัครมวยพักยก 168 มีลายเสียงมวยฟรีๆนะครับหลังจากสมัครมวยพักยก 168 ช่องทางการสมัครอยู่ที่ ID ไลน์ด้านล่างหรือทักแชทมาหาผมเมธานะครับกลุ่มกีฬามวยพักยก 168 ผมเมธาการันตีครับอ่ะต่อไปครับเราเข้าสู่มวยหน้าเล่นมวยหน้ารองครับศึกมวยไทยพลังใหม่ที่เวทีมวยราชดำเนินกันนะครับคู่แรกเจ้าซันนะครับวอเวียงสาเจอกับทางเจ้าโร่เงินกล้วยในเมืองยิมมวยคู่นี้เจอกันพิกัด 123 ปอนด์ครับเจ้าซันนี่ลดไป 0.6 ส่วนทางเจ้าโล่เงินนี่ก็มาลดน้ำหนักไป 1.8 นะครับมวยคู่นี้เลทเปิดทางโล่เงินต่ออยู่ที่ราคา 19 ครับทางเจ้าซันนะครับเป็นมวยไฟเตอร์เปิดเกมเดินชนบูสู้ดีนะครับส่วนหน้าของทางเจ้าโล่เงินนะครับก็เป็นมวยเพศเข่าในเหนียวแน่นปั้มรัดมัดตีเปิดเกมเดินชนบูสู้ดีมวยคู่นี้ครับส่วนตัวผมเมธาผมชอบทางโล่เงินนะครับคู่แรกนะครับผมชอบทางโล่เงินกล้วยในเมืองยิมนะครับราคา 19 จัดไปโล่เงินนะครับคู่ที่ 2 ครับสิงห์อุบลออุดรเจอกับทางเจ้าสิทธิศักดิ์สประสบโชคมวยคู่นี้เจอกันพิกัด 133 ปอนด์ครับสิงห์อุบลนี่ลดน้ำหนักไป 2.7 นะส่วนทางเจ้าสิทธิศักดิ์ก็ขาดไป 0.5 นะครับมวยคู่นี้เลยเปิดทางสิงห์อุบลต่อที่ราคา 11.8 นะครับสิงห์อุบลก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องครับดักเตะดักถีบดีนะครับวงนอกจัดจ้านวงในไล่แขนส่วนแรกของทางเจ้าสิทธิศักดิ์ก็เป็นมวยประเภทนะครับเปิดเกมเดินชนบูสู้ดีนะครับเข่าในเหนียวแน่นแต่ว่าจะเข้าถึงตัวดูยากหน่อยนะครับมวยคู่ที่ 2 วันนี้ผมชอบทางสิงห์อุบลออุดรนะครับคู่ที่ 3 ครับดินเนื้อทองนะครับ หมวดพงนะครับ191 เจอกับทางเจ้าเพชรนาย่านาย่าปาร์ควิวนะครับมวยคู่นี้เจอกันพิกัด115 ปอนด์ดินเนื้อทองลดไป 0.5 ส่วนทางเจ้าเพชรนาย่าก็ลดหนักไป 0.5 ด้วยกันนะครับมวยคู่นี้เด็ดเปิดทางดินเนื้อทองต่อ 5-4 นะครับทางดินเนื้อทองเป็นมวยรุ่นพี่นะครับเข่าในเหนียวแน่นเปิดเกมเดินชนบู๊สู้ดิเชิงไม่สนชนอย่างเดียวกระดูกมวยเบอร์มวยแข็งโป๊กส่วนทางเจ้าเพชรนาย่าเป็นมวยรุ่นน้องครับหมัดเท้าเข่าศอกรุนแรงนะครับประสบการณ์มวยนี่ดูว่าเป็นรองก็จริงแต่ว่าฝีไม้ฝีมือถือว่าจัดจ้านมากมวยคู่นี้ครับส่วนตัวผมเมธาครับคู่ที่3ผมชอบทางดินเนื้อทองนะครับและคู่ที่4ครับสิทธิชัยนะครับในด้านของวันนี้ครับน้ำพองน้อยครับสอสมหมายครับวันนี้เจอกับทางไพโรจน์น้อยครับศรีสุริยันโยธินนะครับมวยคู่นี้เจอกันพิกัดนะครับ129 ปอนด์นะครับทางน้ำพองน้อยลดไป 2.7 ส่วนทางเจ้าไพโรจน์น้อยลดหนักไป 2.2 คู่กี้สูสีครับเข่าเข่าแลกกันมันนะครับแต่ว่าในด้านของส่วนตัวผมเมธาผมชอบครับในด้านของทางเจ้าครับไพโรจน์น้อยครับศรีสุริยันโยธินกันเป็นด้านของมวยคู่ที่4วันนี้นะครับส่วนหลังถ่ายทอดสดครับหลังถ่ายทอดสดครับคู่ที่5สิทธิชัยสอประสบโชคเจอกับทางเจ้าเพชรน้ำตาลครับวีนิมยิมมวยคู่นี้ผมชอบทางเจ้าครับเพชรน้ำตาลครับคู่ที่5คู่ที่6ครับวันนี้นะครับเสือเกมนะครับเจอกับทางเจ้าอันดาลูกบ้านใหญ่ครับเป็นด้านของมวยคู่นี้เสือเกมสอโชคเจริญนี่ผมดูว่าในด้านของวันนี้นี่มีสิทธิ์นะครับที่จะเป็นฝ่ายชนะสูงมากผมชอบทางเสือเกมนะครับคู่ที่6นะครับและคู่ที่7ครับหยกนะครับวินยิมนะครับเจอกับทางเจ้ามาริโอครับทอท่าทรายครับมวยคู่นี้คู่ที่สูสีนะครับส่วนตัวนี้ผมชอบทางเจ้าหยกนะในด้านของวันนี้และคู่สุดท้ายท้ายสุดนะครับยอดสนั่นนะครับสอโชคศักดิ์ศรีเจอกับทางเจ้าสิงห์ดำครับสิงห์อาชาครับมวยคู่นี้ผมชอบทางยอดสนั่นกับไปด้านของมวยวันนี้นะครับอ่ะวันนี้ก็แจ้งให้ทราบมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองครับคู่แรกครับผมชอบทางเจ้าโลเงินนะครับคู่ที่2ชอบทางสิงห์อุบลคู่ที่3ชอบทางดินเนื้อทองคู่ที่4ชอบไพโรจน์น้อยนะครับส่วนหลังจากนั้นก็ฟังย้อนหลังกันได้กับการวิเคราะห์การวิจารณ์จากผมมวยหูเมชาเดี๋ยวช่วงช่วย2ฟุตบอลครับต่างประเทศเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ